สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการคูณเวกเตอร์นะครับ โดยให้ผลลัพธ์ของการคูณนั้นออกมาเป็นเวกเตอร์ครับ เราเรียกการคูณลักษณะแบบนี้ว่าการ cross นะครับ ภาษาอังกฤษของการคูณในลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้ภาษาอังกฤษว่า cross product ครับผม เรานิยมเรียกทับศัพท์เลยครับ เราเรียกว่า cross product ครับผม หลักการนะครับและผลลัพธ์การคูณของมันนะครับ การคูณของมันเนี่ยมันให้ความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับ จากการคูณแบบก่อนหน้านั้น ซึ่งก็คือการคูณแบบสเกลาหรือการ dot นะครับ การ cross เนี่ยจะให้เวกเตอร์ออกมาครับ ให้เวกเตอร์ออกมาในลักษณะที่เป็นแกนที่ตั้งฉากกับระนาบที่กำลังดำเนินการกระทำมุมคูณกันอยู่นะครับ จากภาพที่เห็นนะครับจะเห็นว่าผมวาดภาพเป็นแบบ สาม มิตินะครับ โดยให้เวกเตอร์ A นะครับและเวกเตอร์ B เนี่ยอยู่บนกระดาษหรืออยู่บนระนาบนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ผมวาดเป็น สาม ดี ดูดีๆนะครับ การทำมุมนะครับ มุมองศานะครับ เป็นการเทียบนะครับจาก A ไปหา B นะครับ ผมได้อธิบายนะครับว่าผลการคูณเวกเตอร์แบบ cross product จากนี้ไปเราจะเรียกสั้นๆว่า cross เลยนะครับ มีความแตกต่างนะครับ จากตัวหน้าและตัวหลังนะครับ ไม่สามารถนำมาเทียบกันได้นะครับ ดังนั้นผมจะกล่าวได้อย่างไม่ลังเลเลยว่าเวกเตอร์ A cross เวกเตอร์ B ไม่เท่ากันนะครับกับเวกเตอร์ B cross เวกเตอร์ A ครับ จากภาพที่เห็นนะครับ ผมอธิบายบอกว่านี่คือผลลัพธ์นะครับของการ cross product กันนะครับของเวกเตอร์ A นะครับซึ่งเป็นเวกเตอร์ตัวหน้า cross กับเวกเตอร์ B ซึ่งเป็นเวกเตอร์ตัวหลังนะครับ ผลการ cross ของมันนะครับจะให้ทิศทางเวกเตอร์นะครับชี้พุ่งขึ้นนะครับ ชี้พุ่งขึ้นนะครับ ภาพนี้มองแล้วอาจจะงงนะครับ มามองภาพนี้ครับผม ภาพนี้คือผมเปรียบเปยว่าระนาบเนี่ยวางราบในระดับสายตาแล้ว คุณมองไม่เห็นเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B แล้ว เพราะว่าเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B เนี่ยอยู่บนกระดาษ เหมือนผมเขียน A cross B เนี่ยเป็นเวกเตอร์สองอันนี้นะครับ อยู่บนกระดาษ พออยู่บนกระดาษมันก็จะวางราบแบบนี้นะครับครับ แต่ถ้ามองเป็น isometric นะครับ หรือมองเป็น สาม ดี ก็จะเห็นเป็นภาพอย่างนี้ แต่พอเวลามองเป็นแนวราบนะครับ ก็จะมองเห็นเป็นราบอยู่อย่างนี้ ดังนั้นผลการคูณเวกเตอร์นะครับจาก A cross B ในลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่ A อยู่ตำแหน่งตัวหน้านะครับ และ B อยู่ตำแหน่งตัวหลังนะครับกระทำมุมลักษณะดังกล่าวนะครับ จะให้เวกเตอร์นะครับชี้พุ่งขึ้นนะครับ ตั้งฉาก เก้าสิบ องศานะครับ กับ เวกเตอร์สองตัวที่กำลังดำเนินการ cross กันอยู่นะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามจะต้องตั้งฉากแบบนี้เสมอต่อไปครับหลักการในการ คำนวณหาทิศทางของมันนะครับว่าทำไมมันถึงชี้พุ่งขึ้นนะครับเราจะใช้กฎที่ชื่อว่ากฎมือขวา นะครับนี่คือมือขวาของผมนะครับนี่คือมือขวา มือขวานะครับ ให้เทียบหลักการอย่างนี้ครับ ให้ทำมืออย่างนี้ครับให้ทำมืออย่างนี้และ ขยับแบบนี้ครับ นะครับถ้าทำมือลักษณะขยับแบบนี้เปรียบเหมือนกับว่านี่คือเวกเตอร์ A ครับ นะครับเวกเตอร์ A นะครับส่วนเวกเตอร์ B อยู่ด้านบนเห็นไหมครับ ขยับ นะครับขยับจากเวกเตอร์ A ไปหาเวกเตอร์ B ในลักษณะเคลื่อนไหวมือแบบนี้จะทำให้เวกเตอร์นั้นชี้พุ่งนะครับเมื่อเรามองเป็น กระดาษบนกระดาษบนนี้นะครับมันก็คือเวกเตอร์ A นะครับแล้วก็เคลื่อนไหวไปหาเวกเตอร์ B นะครับในลักษณะทวนเข็มนาฬิกา เห็นไหมครับนิ้วโป้งผมคือผลลัพธ์การคูณเวกเตอร์ครับหรือ cross product นั่นเองจะชี้พุ่งขึ้นครับดังนั้นไม่ผิดอะไรกลับกันนะครับถ้าเป็นเวกเตอร์ B cross เวกเตอร์ A นะครับ เวกเตอร์ B cross เวกเตอร์ A นะครับอ่า ถ้าผม สลับนะครับ เป็นเวกเตอร์ B นะครับ cross เวกเตอร์ A แบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น B นะครับ B นะครับ B cross A นะครับ B คือแนว แนวที่แนวตำแหน่งด้านล่างใช่ไหมครับถ้ามองอยู่บนกระดาษนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวไปหา เวกเตอร์ A นะครับเวกเตอร์ A ดังนั้น ผลลัพธ์ของการคูณเวกเตอร์จะชี้พุ่งออกนะครับนะครับถ้าเรามองเป็นลักษณะ เพิ่มเติมแบบนี้นะครับ นะครับถ้าเรามองเป็นลักษณะมองบนกระดาษนะครับมองบนกระดาษเลยนะครับ ดังนั้น B cross A นะครับก็จะให้ทิศทางเดียวกันนะครับจะสังเกตเห็นว่า จะสังเกตเห็นว่า B cross A ไม่ใช่เท่ากับ A cross B เพราะว่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเวกเตอร์นะครับสลับตำแหน่งกันไม่ใช่ใช้ชื่อเดิมแล้วสลับที่ในการคูณนะครับ จะเห็นว่า B เห็นไหมครับ B นะครับ B เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ cross ไปกับหา A นะครับดังนั้นเวกเตอร์จะชี้พุ่งขึ้นมานะครับ แต่พอเวลาเราเรามองเป็นมองเป็นระนาบ isometric ก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือเป็นลักษณะแบบ front view นะครับด้านข้างนะครับแบบนี้นะครับ ต่อมาครับถ้าผมกลับนะครับกลับกันนะครับ อ่ากลับกันอีกโจทย์หนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น นะครับผมเปลี่ยนเป็น เวกเตอร์ A cross B นะครับในลักษณะของเวกเตอร์แบบนี้บ้างนะครับถ้า A cross B จะเกิดอะไรขึ้น ดูนะครับ A นะครับ A อยู่ด้านบนนะครับ A A อยู่ด้านบนนะครับ cross นะครับมาหามาหา B จะเห็นว่านิ้วโป้งผมไม่ได้ชี้มาหาที่หน้าจอคุณละจะชี้เข้าไปในกระดานเห็นไหมครับ A cross B นะครับ A cross B ดังนั้นทิศทางเวกเตอร์นั้นพุ่งทะลุกระดานเข้าไปครับแต่ไม่สามารถอธิบายได้นะครับดังนั้นถ้าจะวาดเป็นแบบ isometric ยังจะพอเห็นภาพอยู่นิดนึงก็คือถ้า A cross B เห็นไหมครับ A cross B เห็นไหมครับ ทิศทางของเวกเตอร์ก็จะ ชี้ลงอย่างนี้ครับ นะครับนี่คือ A cross B นะครับ อย่าสับสนนะครับโจทย์แรกนะครับ A อยู่ด้านล่างนะครับ B อยู่ด้านบนนะครับอย่าสับสนนะครับดังนั้นถ้ามองแบบ front view นะครับมองแบบ front view นะครับก็จะเห็นว่าเวกเตอร์นั้นชี้ลงแบบนี้ครับเป็นเวกเตอร์ A cross B แบบนี้ครับ นะครับถ้าเวกเตอร์มองลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราวาดเป็นลักษณะ บนกระดานเลยเนี่ยเวกเตอร์มันจะมีชี้ นะครับเข้าหาเรากับชี้พุ่งเข้าไปในนี้นะครับ นะครับ นะครับนี่คือ A cross B นะครับผลลัพธ์เวกเตอร์จะเป็นอย่างนี้นะครับดังนั้นการอธิบายภาพนะครับ ในปัจจุบันนะครับเราสามารถใช้โปรแกรมนะครับเช่น SolidWorks นะครับ ในการ ในการอ่า สร้างนะครับสร้างเวกเตอร์อย่างง่ายๆนะครับเพื่อให้เห็นภาพว่าเวกเตอร์ชี้ไปทางทิศไหนเราสามารถหมุนนะครับแล้ว movement มันนะครับให้เห็นเวกเตอร์ชี้ไปในทิศทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าเวกเตอร์นั้นนะครับจะคูณในลักษณะที่แปลกประหลาดพิสดารอย่างไรก็ตามนะครับ เช่นมันอาจจะไม่ใช่ระนาบกระดาน x y ละมันอาจจะเฉียงนี้ดังนั้นผลลัพธ์เวกเตอร์นะครับ ก็จะต้องชี้ไปในทิศทางตั้งฉากกับเวกเตอร์สองตัวนี้เสมอ โอเคไหมครับ ไขควงเช็คไฟผมคือผลลัพธ์การคูณเวกเตอร์นะครับของอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างนี้โอเคไหมครับ จะเห็นว่าแกนนั้นมันหมุนได้นะครับ ต่อมาครับผมเรามาดู สมการการ cross product นะครับว่าเป็นอย่างไร การ cross product นะครับ มีความแตกต่างจาก dot product นะครับในเชิงการอธิบายโครงสร้างนิยามนะครับแค่ตำแหน่งนี้เท่านั้นครับ ก็คือถ้าเวกเตอร์ A cross กับเวกเตอร์ B นะครับ ก็จะให้ความหมายคือขนาดของเวกเตอร์ A คูณกับขนาดของเวกเตอร์ B นะครับและ คูณกับ sin เซตานะครับ คูณกับ sin เซตานะครับซึ่ง sin เซตานี้นะครับเราสามารถนะครับ ย้ายข้างนะครับย้ายข้างนะครับเพื่อหามุมนะครับ ก็คือเวกเตอร์ A cross เวกเตอร์ B นะครับ ส่วนนะครับ ขนาดของเวกเตอร์ A กับขนาดของเวกเตอร์ B นะครับผมอ่ะแต่เราไม่นิยมนะครับไม่นิยมใช้สูตรแบบนี้ครับในการหา cross ครับ เราจะนิยมการใช้การแก้ปัญหาโดยใช้ determinant นะครับในการอธิบายการ cross กันของเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B ได้ดังนี้ครับผมจากเวกเตอร์ A นะครับและเวกเตอร์ B นะครับเรานิยมอธิบายการ cross ของมันนะครับด้วยเวกเตอร์สามแกนนะครับก็คือเวกเตอร์ A จะต้องประกอบด้วยส่วนประกอบของ เอ หนึ่ง นะครับ เอ สอง และ เอ สาม นะครับซึ่งเป็น component vector ประจำเวกเตอร์มันนะครับและเวกเตอร์ B เนี่ยก็คือ บี หนึ่ง บี สอง และ บี สาม ครับนี่ก็คือ component ประจำตัวมันนะครับของเวกเตอร์ B เราสามารถอธิบายเป็นรูปแบบเวกเตอร์ ไอ เจ เค นะครับในจากรูปแบบนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนมาเป็น เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง ไอ นะครับบวก เอ สอง เจ นะครับบวก เอ สาม เค นะครับส่วนอันนี้เป็น บี หนึ่ง ไอ นะครับบวก บี สอง เจ บวก บี สาม เค ครับผมเราจะใช้รูปแบบที่เป็นปากกาสีแดงนี้นะครับในการหา determinant นะครับหรือการ cross product ของมันนะครับดังนั้นนะครับเวกเตอร์ A cross เวกเตอร์ B นะครับก็จะได้นะครับกระบวนการนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมอันนี้เวกเตอร์ A อันนี้เวกเตอร์ B นะครับก็คือถ้า A cross B นะครับเราก็ลากเส้นตรงเลยครับเป็นตัวแทนของ determinant ครับผมนะครับแล้วก็ตั้งนะครับว่า ไอ เจ เค I นะครับ J แล้วก็ K ครับผมขออนุญาตลบตรงนี้นะครับกระดานมีพื้นที่น้อยนะครับแต่ชัดเนอะ <laughs> นะครับเอาละครับ ไอ เจ เค นะครับก็จะเหลือแถวนี้กับแถวนี้นะครับเพราะว่าแถวแรกนะครับแถวที่หนึ่งเนี่ยเป็น ไอ เจ เค ไปแล้วนะครับฉะนั้นแถวกลางนะครับเราก็ใส่ครับองค์ประกอบของเวกเตอร์ A นะครับเฉพาะสัมประสิทธิ์ตัวหน้านะครับก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ครับผมและแถวที่สามครับก็คือ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ครับผมจะเห็นว่าโครงสร้างดังกล่าวนี้นะครับก็คือ determinant นั่นเองนะครับเราสามารถใช้ขอขออนุญาตนะครับปากกาหล่นครับเราสามารถเราสามารถใช้นะครับกฎของคราเมอร์นะครับในการหา determinant นะครับ ได้ดังต่อไปนี้ครับก็คือ เทียบหลักแรกครับเป็นตำแหน่งบวกครับ นะครับ เทียบตำแหน่งตำแหน่งนี้นะครับเป็นลบนะครับเทียบตำแหน่งนี้เป็นบวกนะครับ นี่คือตัวคูณประจำ ประจำตำแหน่งมันนะครับต่อมานะครับให้ผลการคูณออกมานะครับก็คือ นะครับเอา i ตั้งนะครับ นะครับเพราะตำแหน่งนี้เป็นบวกนะครับก็เลยไม่ติดเครื่องหมายอะไรนะครับและก็ ลากเส้นตัดนะครับตัดหมดนะครับพอตัดหมดก็จะเหลือแค่บริเวณนี้นะครับ นะครับเราก็จะได้ผลคูณเป็น เอ สอง คูณ บี สาม นะครับลบกับ บี สอง เอ สาม นะครับ นะครับอันนี้นะครับต่อมาครับ เป็นเครื่องหมายลบนะครับผมขอวาดลงมานะครับลบ j ครับผม ลบ j พอลบ j นะครับเราก็ลากเส้นตัดนะครับ ในส่วนที่ไม่เกี่ยวนะครับดังนั้นก็เป็น บริเวณนี้กับบริเวณนี้นะครับคูณกันนะครับคูณทะแยงได้ เอ หนึ่ง คูณ บี สาม ครับ ลบกับ บี หนึ่ง คูณ เอ สาม ครับ และสุดท้ายครับตำแหน่ง k ครับใส่บวกครับ แล้วก็เติม k นะครับ เราก็สามารถลากเส้นตัดนะครับขีดค่านะครับ ของตำแหน่งนะครับทั้งแนวและหลักนะครับของ k นะครับก็จะเหลืออาณาบริเวณนี้นะครับก็คือ เอ หนึ่ง คูณ บี สอง และลบกับ บี หนึ่ง คูณ เอ สอง ครับ เอ หนึ่ง คูณ บี สอง ลบกับ บี หนึ่ง คูณ เอ สอง ครับผม ต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้ที่พูดว่า Cramer นะครับหลักการนี้เราเรียกว่า cofactor และ minor นะครับขออภัยนะครับในการหา determinant นะครับเราใช้ cofactor และ minor นะครับในการหาออกมานะครับอาจจะดูรูปแบบไม่สวยนะครับแต่ว่านี่แหละ ทำให้ง่ายแล้วนะครับต่อไปเรามาจัดเรียงนะครับให้ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมขอลบตรงนี้นะครับออกไปนะครับ อากาศร้อน <laughs> นะครับ เหงื่อ หยดเลย <laughs> นะครับ วันนี้ฝนกำลังจะตกนะครับอากาศค่อนข้างอบนะครับเอาละครับจัดเรียงนะครับให้ดูดีนะครับเอา i ไปอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็จัดเรียงอักษร A B นะครับให้ใครเป็น A อยู่หน้านะครับใครเป็น B อยู่หลังดังนั้นนะครับพจน์หน้าสุดนะครับก็จะเป็น เอ สอง บี สาม ครับ ลบกับ เอ สาม บี สอง นะครับ อ้าวมันสลับกันได้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็เอา i มาไว้ข้างหลังครับนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ พจน์แรกนะครับพจน์สองครับก็คือ ลบนะครับเอา j ไปไว้ข้างหลังนะครับก็จะเป็น เอ หนึ่ง บี สาม นะครับลบกับ เอ สาม บี หนึ่ง ครับ และก็ J นะครับ และสุดท้ายครับผมและสุดท้ายนะครับก็เป็น บวก K นะครับผมขอต่อตรงนี้นะครับบวกนะครับ เอ หนึ่ง บี สอง ลบกับ เอ สอง บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็คูณกับ เวกเตอร์ K ครับผม นี่ก็เป็นการ cross product นะครับ นะครับแล้วก็ไม่ต้องจำเลยนะครับจะเห็นว่าผมไม่ต้องใช้ความจำใดๆทั้งสิ้นเลยผมแค่รู้หลักการ minor และ cofactor นะครับในการหามันนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับสังเกตนะครับ เอ หนึ่ง กับ บี สาม นะครับก็คูณกันเรียบร้อย เอ สาม กับ บี สอง คูณกันเรียบร้อยแล้วก็ลบกันก็จะกลายเป็น component vector นะครับออกมานะครับในรูปแบบนะครับ ไอ เจ เค นะครับ ดังนั้น ผลลัพธ์ของการ cross product นะครับก็จะให้ผลออกมาเป็นเวกเตอร์เห็นไหมครับ นะครับนี่ก็คือ component vector นะครับในตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามก็เป็น อ่าค่าคงที่ประจำแต่ละแกนนะครับอันนี้แกน x แกน y แกน z นะครับแล้วเราเราก็สามารถนำไปพลอตนะครับ แล้วก็เทียบกับ component vector a vector b นะครับแล้วเราก็สามารถวาดเป็นวาดเป็นเวกเตอร์นะครับที่มีลักษณะสอดคล้องกันได้นะครับในภายหลังนะครับ จะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับเราสามารถ สรุปย่อออกมานะครับเป็นลักษณะ เวกเตอร์แถวก็ได้นะครับนะครับสมมุติอันนี้คือ A cross B ผมเปลี่ยนเป็น C แล้วกันนะครับผมเปลี่ยนเป็น ซี หนึ่ง นะครับผมเปลี่ยนเป็น ซี สอง ผมเปลี่ยนเป็น ซี สาม นะครับ ดังนั้นคุณก็สามารถตอบในลักษณะ อ่าเป็นแบบแถวนะครับก็คือ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับก็ให้ความสัมพันธ์นะครับเทียบเท่าเทียบเคียงกับ ไอ เจ เค เช่นกันนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับผู้ติดตามรับฟังนะครับสนใจนะครับ นี่ก็เป็นการ ไล่ที่มาที่ไปนะครับสำหรับตัวอย่างหน้านะครับคลิปหน้าผมจะ ยกตัวอย่างนะครับการ คูณเวกเตอร์นะครับแบบ cross product นะครับให้ผู้ติดตามนะครับรับฟังรับชมนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ